สวัสดีชาวราศีเมถุนทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีเมถุนตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 31 มกราคมนะครับว่าความรักของชาวราศีเมถุนจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม ก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกของชาวราศีเมถุนกันเลยดีกว่านะครับ เป็นไพ่ของ The Devil เข้ามา เห็นภาพของการที่ไอศครีมหรือเหมือนกับสิ่งที่มันล่วงรักพึ่งเรื่องภายนอกอะเข้ามาเกี่ยวข้องกับดวงชะตาของคุณ โดยทำนายว่าในวันที่ 15-31 มกราคมเนี่ยชาวราศีเมถุนหรือหลายท่านเนี่ยจะถูกคนรักเนี่ยมองไม่ดี หรือเลือกการที่เป็นไพ่ The Devil คือการรักคุณที่ผลประโยชน์ มองสิ่งอื่นสำคัญกว่า ไปหลงเขาเรียกอะไรไปหลงโดนของไปหลงเหมือนกับการทำผิดศีลผิดธรรม The Devil หมายความว่าการโกหกหลอกลวงนอกใจนะครับ หลายคนดูความรู้สึกที่เป็นแบบนั้น แต่คุณก็เลือกที่จะตักไอศครีมหมายความว่าคุณก็คงจะเลือกที่ยังจะมอบความรักนะครับ เก็บเกี่ยวสิ่งดีให้กับคนที่คุณรัก ยังเหมือนกับไม่ว่าเขาจะเลวร้ายแค่ไหนอ่ะเหมือนคุณเหมือนกับ เรื่องของหัวใจอ่ะเราไม่ได้แพ้ใครเลยอ่ะ เช่นไพ่ The Devil หมายความว่าความรักของชาวราศีเมถุนในวันที่ 15 ถึง 31 มกราคมเนี่ยเป็นเสมือนกับการที่คุณพยายามทำดีกับคนที่คุณโดนหลอกโดนลวงทำด้วยความรักความจริงใจกับคนที่โกหกหลอกลวงคุณหรือทำผิดกับคุณยังไงก็ตาม แต่คุณก็เหมือนกับ รักเขาเชื่อเขาให้เขาด้วยความจริงใจครับฉันไพ่ใบนี้หมายความว่า The Devil คือการที่คนรักของชาวราศีเมถุนหลายท่านเนี่ยมีการโดนของทำผิดพลาดนะครับทำผิดศีลผิดธรรมการนอกใจโกหกหลอกลวง ทั้งที่คุณเนี่ย มีไพ่ขึ้นมาว่าไพ่เดทไปที่2ครับหลายคนรักคนนี้มากรักเขามากเหมือนกับการที่บ้านครอบครัวกันแล้ว เช่นเดทเป็นบ้านหลังหนึ่ง หลายคนมองถึงการที่ให้เขาได้ทุกอย่างมีบ้านมีรถมีเงินมีทอง ก็ให้เขาเหมือนกับทั้งตัวทั้งกายทั้งใจนะครับ ฉันไพ่เดทที่หมายความว่าคุณให้เขาด้วยความรู้สึกที่อยากจะสร้างครอบครัวหลายคนถึงขั้นมีบุตรด้วยกันสร้างบ้านอยู่ด้วยกันหรืออยู่บ้านหลังเดียวกันนะ อาศัยอยู่ด้วยกันก็มีเพราะมองถึงการเป็นครอบครัวกับเขา แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมาหมายความว่าเราอยู่กับเขามาตั้งนานครับเราอยู่กับเขาด้วยความรู้สึกที่มองเขาเป็นครอบครัวมองเขาเป็นบ้าน มองเขาเป็นคู่แท้คู่ชีวิต แต่ไม่คิดเลยว่าสุดท้ายเขาเนี่ยไปเลือกสิ่งอื่นมากกว่า เห็นไหมครับ บ้านหลังนี้ครอบครัวคนนี้ความรักที่เป็นครอบครัวกันกับ พ่ายแพ้ให้กับเดวิลพ่ายแพ้กับคนอื่นพ่ายแพ้การนอกใจพ่ายแพ้การที่เขาทำผิดศีลผิดธรรมหลงผิดนั่นเอง ฉันไพ่ใบต่อมาใบที่3หมายความ The High Priestess นะครับชาวราศีเมถุนคงอยากจะบอกคนที่คุณรักว่ามากกว่าความรักเนี่ยนอกจากความรักเนี่ยก็ความเชื่อใจความไว้ใจชีวิตของเราแล้วอะหมดแล้วที่ให้ไปครับ แม้ว่าเขาจะมองเราเป็น The High Priestess หมายความว่าเขามองคุณไม่ดีมองคุณเป็นของตาย เข้าใจคุณผิด นะครับหรือมองคุณที่เรื่องของภายนอกผลประโยชน์แต่สิ่งที่คุณอยากจะบอกเขาคือไพ่ The Devil กับ The High Priestess หมายความว่าเราก็ยังเชื่อนะว่าสักวันหนึ่งเนี่ยเขาจะเข้าใจความรู้สึกสักวันหนึ่งเขาจะรู้ว่าเรารักและยอมเขารอเขาให้เขาทั้งกายเห็นไหมครับผู้หญิงคนหนึ่งให้เขาทั้งตัวทั้งกายทั้งใจ มีบ้านให้บ้านมีรถให้รถมีเงินเท่าไหร่ทุ่มเทหมดแล้วอะฉันหมดแล้วที่ให้ไปครับแม้ว่าเขาจะมองเราไม่ดีแม้ว่าเขาจะไม่ต้องการแม้ว่าเขาจะเหมือนกับไปหลงคนอื่นมองคนอื่นว่าดีกว่า แต่ไพ่ใบนี้ทั้งหมดทั้งมวลหมายความว่าชาวราศีเมถุนหลายท่านเนี่ยมันบอกดวงชะตาของคุณแล้วว่ามากกว่าความรักก็ชีวิตของคุณแล้วนะที่ให้เขาไปครับหลายๆคนอาจจะถูกคนรักเนี่ยไปเลือกผลประโยชน์ไปเลือกสิ่งอื่นไปเลือกปัจจัยภายนอกมากกว่าหลงผิดโดนของแต่สิ่งที่เกิดขึ้นมาใบที่3หมายความว่า The High Priestess ชาวราศีเมถุนในวันที่ 15-31 มกราคมคือดวงชะตาของคุณเนี่ย การที่เป็นเหมือนกับได้จิตวิญญาณของคุณคืนมาครับ ฉะนั้นผมทำนายว่าในช่วงของเดือนมกราคมครับชาวราศีเมถุนความเจ็บปวดความเสียใจที่คุณสูญเสียไปตอนนี้เหมือนกับเริ่มได้จิตวิญญาณตัวเองกลับคืนมาหมายความว่าเริ่มรู้สึกรู้ตัวเริ่มตื่นรู้แล้วกับว่าตัวเราเองเนี่ยมีค่ามากแค่ไหนตัวเราเองรู้สึกเหมือนกับได้รับพลังงานที่ดีมากขึ้นนะครับฉะนั้น High Priestess หมายความว่าการมองดวงจันทร์การมองดวงดาวการอยู่กับธรรมชาติการปล่อยให้น้ำตาความเจ็บปวดเสียใจเนี่ยมันผ่านพ้นไป ฉะนั้นไพ่ใบนี้ก็เลยทำนายว่าแค่คุณเชื่อมั่นแค่คุณเชื่อในสิ่งดีแค่คุณเชื่อในสิ่งที่ความรู้สึกความจริงใจการกระทำของตัวเองก็พอแล้วแค่นี้มันก็เหมือนกับทุกอย่างมันจะเหมือนกับได้กลับคืนอะไรที่มันเสียไปอะไรที่มันเจ็บปวดอะไรที่มันร้องไห้อะไรที่ดวงชะตาช่วงเนี้ย The High Priestess หมายความว่าเริ่มดูดีขึ้นเริ่มมีเสน่ห์เริ่มมีจิตวิญญาณเริ่มได้ชีวิตของตัวเราเองกลับคืนมาเริ่มรักตัวเองมากขึ้นเริ่มมีคนรักคนเมตตาเริ่มมีพลังงานดีๆเข้ามาหาคุณนะครับ ไพ่ใบต่อมาครับเป็นไพ่ของพลังงาน Ten of Wands หรือ 10 ไม้เท้า ทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมถุนหลายๆท่านเลยว่าในช่วงของเดือนมกราคมวันที่ 15-31 เนี่ย เจอภาพของคนหนึ่งที่กลับมาใส่ชุดทำงานนะครับออกไปทำมาหากินออกไปหาสิ่งดีๆแล้ว ซึ่งใครก็ตามที่เป็นปัญหาชีวิตเนี่ยไพ่ The High Priestess กับ The Devil หมายความว่าใครที่อยู่ในความรักที่ถูกทำร้ายมาเสียใจนอกใจโกหกหลอกลวงมาหรือถูกทิ้งขว้าง นะครับจากนี้ไปเหมือนกับเปลี่ยนแปลงชีวิตด้วยการไปโฟกัสเรื่องการงานไปโฟกัสเรื่องการทำมาหากินไปโฟกัสเรื่อง The High Priestess การดูแลตัวเองให้ดีขึ้นสวยขึ้นหล่อขึ้น ฉะนั้นในช่วงนี้ชาวราศีเมถุนท่านเรื่องการงานเนี่ย10ไม้เท้าเห็นไหมครับพลังงานชีวิตของคุณหมายความว่าโดดเด่นเรื่องการงานใครที่เปลี่ยนแปลงชีวิตเหมือนกับไปโฟกัสเรื่องการงานไปโฟกัสเรื่องตัวเองดูดีขึ้น ปัญหาต่างๆที่มันมีความน่าเกลียดน่ากลัว มันจะเหมือนกับทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยผ่านพ้นความเหนื่อยล้าอยู่บ้านก็ปลอดภัยอยู่ในที่ของเราอยู่ safe zone อยู่กับสิ่งที่มีอยู่กับสิ่งที่เป็นนั่นเองครับ ฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลไพ่2ใบนี้หมายความว่าชาวราศีเมถุนวันที่ 15-31 มกราคมเนี่ยดวงชะตาคือการผ่านพ้นความรักที่มันเจ็บปวดผ่านพ้นความเสียใจ ไปโฟกัสเรื่องการงานชีวิตการงานชีวิตคุณจะค่อยๆผ่านปัญหาอุปสรรคต่างๆนานาได้ดีขึ้นเริ่มได้ชีวิตของตัวเองกลับคืนมาครับเริ่มดูดีเริ่มมีเสน่ห์นะครับเริ่มมีความรักความเมตตาพลังงานดีๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากคนรอบข้างที่คุณจะเหมือนกับสัมผัสได้ครับซึ่งหมายความว่าสิ่งเหล่านี้หมายความว่าการกลับมารู้สึกรู้ตัวการกลับมารักตัวเองไม่เจ็บเลยสักวัน และไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า Five of Wands หรือ5ไม้เท้าคือพอคุณไปโฟกัสเรื่องการงานเนี่ยช่วงนี้ชาวราศีเมถุนโดดเด่นเรื่องการงานที่มีคนเข้ามาปรึกษาหารือเห็นไหมครับ5ไม้เท้าหรือ Five of Wands เริ่มมีคนเข้ามาช่วยเหลือเริ่มมีคนเข้ามา ช่วยเหลือเมตตาคุณพยายามให้คุณเนี่ยลืมทุกข์ลืมโศกโดยการที่มอบหมายความรักความดี นะครับชาวราศีเมถุนช่วงนี้มีคนรักเข้ามาให้เราเลือกมีคนรักเข้ามาให้เรารู้จักใครหลายคนถ้าเกิดยังโสดหรือนิ่งอยู่เดี๋ยวจะมีคนรักเข้ามาให้เราเลือกเข้ามาให้เหมือนกับช่วยเหลือดูแลเราแต่ไพ่ใบนี้หมายความว่าคุณก็อย่าเหมือนกับห้าไม้เท้าอย่าเอาความเจ็บความเสียใจไปทำร้ายคนอื่นอย่าเอาความทุกข์ที่ผ่านมาไปมองคนอื่นไม่ดีหมดมองคนอื่นเหมือนกับแย่ไปหมดเพราะห้าไม้เท้าหมายความว่าคุณจะเจอความรักการช่วยเหลือดูแลการผ่านพ้นปัญหาแต่ The High Priestess หมายความว่าอย่าไปเสียใจอย่าไปฝังใจอย่าไปซึมเศร้าเศร้าโศก นะครับแค่ฮิวตัวเองขึ้นมาแค่ทำตัวเองขึ้นมาใหม่แค่ไปโฟกัสสิ่งดีๆมองไปข้างหน้า อย่าไปคิดถึงความเจ็บปวดความเสียใจความทุกข์ ที่มันจบไปแล้วมันผ่านไปแล้วครับ ฉันจากนี้ไปชาวราศีเมถุนท่านโดดเด่นเรื่องการมีความรักความเมตตาเข้ามามีความรักเข้ามาให้เลือกมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแก่คุณโดยเฉพาะเรื่องของการงานและคนรักเข้ามาเมตตาอุปถัมภ์เพราะไพ่ของพลังงานของใบหนึ่งเนี่ย เด็กถือถ้วยหรือ Page of Cups เข้ามาเห็นภาพของคนหนึ่งที่เขากลับมาส่องกระจกแล้วเหมือนกับเห็นเงาตัวเองในน้ำ ก็เลยหมายว่าคนรักที่เลิกราหรือจากไปเนี่ย พอคุณไปโฟกัสเรื่องการงานการเงินหรือชะตาชีวิตที่หน้าตาดีดูแลตัวเองดีขึ้นเริ่มมีความรักแท้เริ่มมีสิ่งดีเข้ามาจิตวิญญาณของตัวเองเชื่อมั่นตัวเองมากขึ้น คนนะครับเริ่มตื่นแล้วชะโงกดูเงาตัวเองแล้ว ก็เลยตอบว่าคนรักที่เลิกราหรือจากไปไปเลือกคนอื่นมากกว่าสุดท้ายมากกว่าความรัก ก็ชีวิตของคุณแล้วแหละ นะครับเขาจะรู้เลยว่าคนที่รักเขามากที่สุดหรือคนที่ มีคุณค่ากับเขามากที่สุดคือชาวราศีเมถุนที่อยู่ตรงนี้ ฉะนั้นปล่อยเขาไปเถอะครับเขาเกิดเขาคิดว่าความรักของเรายังคงไม่พอคิดว่าเราไม่ดีพอคิดว่าความรักของเราเนี่ยมันยังไม่มากพอเขาไปเลือกเงินทองไปเลือกสิ่งอื่นไปเลือกผลประโยชน์นะครับนอกกายนอกใจหลงของโดนของเนี่ยมากกว่าสุดท้ายเด็กถือถ้วยหมายความว่าตักน้ำใส่กระโหลกชะโงกดูเงาตัวเองเขาจะได้สติ เขาจะเหมือนกับกลับมารู้สึกรู้ตัวว่าคนที่รักเขามากที่สุดมากกว่าความรักมากกว่าชีวิตของคุณเนี่ย คุณรักเขามากกว่าชีวิตตัวเองคุณรักเขามากกว่าตัวเองคุณรักเขามากกว่า เงินทองที่เขาไปหาที่เขาไปเจอที่เขาไปหลงผิดนั่นเองครับชั้นสุดท้ายหมายความว่าเด็กถือถ้วยเขาจะกลับมาหาคุณในการที่คุณเนี่ย เจอความรักที่ การมีชะตาที่หน้าตาดีขึ้นดูดีขึ้นดูเด็กลง นะครับมีการพบเจอความรักที่เข้ามาเมตตาอุปถัมภ์ ก็เลยทำนายว่าช่วงนี้ชาวราศีเมถุนหลายท่านมีการโดดเด่นเรื่องการได้รับโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่โอกาสเรื่องการงานโอกาสเรื่องความรักเข้ามาใหม่ๆเป็นความรักที่อยากให้โฟกัสสิ่งที่ดีโฟกัสการเริ่มต้นชีวิตโฟกัสปัจจุบันการกระทำของตัวเองอย่าไปจมอยู่กับสิ่งที่มันเคยเจ็บเคยทุกข์กับสิ่งที่ไม่ดีที่มันผ่านไปแล้วครับ ใช้มาดูไพ่ของ3ใบนี้ของชาวราศีเมถุนแล้วก็การแนะนำกันดีกว่าในช่วงเดือนมกราคมนะครับ ไพ่ใบแรกจะเห็นภาพของไพ่ The Judgment เข้ามาครับ ทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมถุนในเดือนมกราคมวันที่ 15-31 เลยว่าการหลุดพ้นการออกมาจากซากศพความเป็นความตายการออกมาจากความทุกข์ความเสียใจ ซึ่ง The Judgment หมายความว่าสิ่งที่คุณสวดมนต์ภาวนาสิ่งที่คุณตั้งจิตอธิษฐานสิ่งที่ชาวราศีเมถุนหลายท่านเนี่ย ตั้งจิตตั้งใจเอาไว้หรือต้องการสมหวังอะไรสักอย่างหนึ่งเอาไว้เนี่ย The Judgment หมายความว่าพรที่ดีครับการประสบความสำเร็จการพบเจอความสำเร็จอย่างที่ผมพิมพ์ไปว่าขออวยพรครับชาวราศีเมถุนท่านจะพบเจอสิ่งที่คุณต้องการดั่งใจสมใจดังปรารถนา นะครับการผ่านพ้นความเจ็บความทุกข์ความตายและเหรียญอยู่ข้างด้วยใครโฟกัสเรื่องเงินก็จะได้รับลาภลอยการเงินชีวิตที่มีความสุขสมบูรณ์การผ่านพ้นปัญหาและอุปสรรคส่วนใครไปโฟกัสเรื่องความรักเนี่ย The Judgment จะพบเจอความรักที่เข้ามาช่วยเหลือฮิวใจแต่อย่างน้อยอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยเป็นเด็กถือถ้วยเข้ามาหมายความว่าจะพบเจอชีวิตที่ดีขึ้นได้รับพรได้รับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองได้รับดวงชะตาที่จากนี้ไปจะมีแต่พลังงานที่มันผ่านพ้นนะการหลุดพ้นนะครับไพ่ใบต่อมาเป็นไพ่ของ Two of Pentacles ครับ ไพ่ใบนี้บอกชาวราศีเมถุนในเดือนมกราคมจนถึงกลางปีว่า2เหรียญใครที่กำลังรออะไรอยู่ใครกำลังที่กำลังคาดหวังหรือมีเวลาอยู่เนี่ย Two of Pentacles หมายความว่าจากนี้ไปจนถึงกลางปีไม่เกินครับเดือนมิถุนายนวันเดือนปีเกิดของคุณเอง คุณจะประสบความสำเร็จอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ว่าจะเป็นการเงินถ้าใครโฟกัสเรื่องการงานการเงินก็จะดีไปเลย เก็บความทุกข์ความเสียใจไปโฟกัสเรื่องเงินให้ดีดีกว่าไปโฟกัสเรื่องการดูแลตัวเองดีกว่าก็จะดูดีขึ้นด้วยนะ แต่ใครก็ตามที่รอคอยความรักโสดอยู่2เหรียญจะมีการพบเจอความสัมพันธ์ที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงดวงชะตาที่ดีขึ้นกว่าเดิม ดีกว่าเก่า ส่วนใครที่เลิกราหรือเสียไปแล้วมองไม่เห็นคุณค่าตัวเองคนรักมองไม่เห็นคุณค่ามองไม่เห็นความดี2เหรียญใบนี้หมายความว่าสุดท้ายเขาจะกลับอ่านข้อความกลับมาอ่านเรื่องราวสิ่งต่างๆที่คุณทำเอาไว้ครับ ชั้น Two of Pentacles หมายความว่าสุดท้ายคนรักของชาวราศีเมถุนเขาจะตื่นรู้ได้สติ รู้สึกรู้ตัวครับและกลับมาย้อนสิ่งต่างๆที่เขาเคยได้รับจากคุณและการกระทำของคุณชั้นใครก็ตามที่เพิ่งเลิกเพิ่งลากันไปยังมีการพูดคุยติดต่อกันอยู่เนี่ย อาจจะมีการส่งคลิปนี้หรือลองทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อ วนเวียนรักษาปรับแก้ปรับความเข้าใจกันนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเลิกเพิ่งลากันไป นะครับไพ่ใบต่อมาขึ้นมาพลังงานของ The Moon เข้ามาครับ The Moon หมายความว่าใครก็ตามที่ไพ่ของการแนะนำใครที่อยู่ในความรู้สึกที่ถูกหลอกถูกลวงอยู่พลังงานที่ไม่ดีมานาน ปล่อยสิ่งเหล่านี้ไปเถอะปล่อยวางความทุกข์ความเสียใจไปเถอะ เพราะดวงจันทร์หมายความว่าน้ำตาที่คุณไหลออกมาความเจ็บปวดเสียใจที่คุณได้รับออกมาเนี่ยสุดท้ายเราห้ามจันทร์ห้ามขึ้นห้ามแรมไม่ได้หรอก ฉันไพ่ The Moon หมายความว่าปล่อยให้ไหลไปครับปล่อยให้น้ำตามันไหลไปปล่อยความเสียใจปล่อยความเจ็บปวด ให้มันทิ้งลงไปให้มันจากไปครับสุดท้าย The Moon หมายความว่าพอคุณหายเจ็บปวดหายเสียใจ คนรักเขาจะเข้าใจความรู้สึกของคุณเลยว่าคุณรักเป็นครอบครัวเป็นบ้านมากกว่าความรักก็ชีวิตของคุณแล้วแหละที่ให้เขาไปครับหมดแล้วที่ให้ไปนั่นเอง ฉันบทสรุปความรักของชาวราศีเมถุนนี่คือไพ่ของ Ten of Cups 10 ถ้วย ทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมถุนหรือว่าทั้งหมดทั้งมวลคือคุณจะได้รับความรักครอบครัวที่สมบูรณ์แบบคุณเจอความรักที่มันอบอุ่นอยู่กับความรักที่มีความสุขไม่ใช่อยู่กับความเจ็บความเสียใจความทุกข์ไปตลอดชีวิตถ้ารักแล้วมันเจ็บถ้ารักแล้วมันทุกข์ถ้ารักแล้วถูกนอกใจโกหกหลอกลวงมองไม่เห็นคุณค่าเนี่ยเจ็บปวดขนาดเนี้ย ไปอยู่กับคนรักที่เหมาะสมไปอยู่กับการเป็นครอบครัวการอยู่กับสิ่งที่มันเป็นตัวเองที่เป็นของเราดีกว่าครับแต่10ถ้วยหมายความว่าใครก็ตามที่เลิกราหรือจากไปเนี่ย The Moon กับ10ถ้วยคนที่ทำร้ายคุณไปหรือทิ้งคุณไปจะกลับมาได้สติและรู้ว่านี่คือครอบครัวที่ยิ่งใหญ่นี่คือความรักที่มันยิ่งใหญ่ นี่คือความรักที่เป็นคู่แท้คู่ชีวิตฉะนั้นหลายๆคนถ้าเกิดมีความรักที่ดีอยู่แล้วเนี่ย ช่วงนี้มีโอกาสที่จะพบเจอความรักที่เป็น10ถ้วยการวางแผนครอบครัวการแต่งงานการมีบุตรการทำสิ่งนี้ร่วมกันแต่ต้องค่อยๆทำค่อยๆขยายอย่ารีบอย่าร้อนนะครับหรือใครที่มีปัญหาเรื่องความรักเนี่ยในปีนี้เนี่ยก็อยากจะให้คุยกันปรับความเข้าใจกันให้มากที่สุด ก่อนที่จะมันเสียเกินไปก่อนที่มันจะเสียกันไปเลยก่อนที่มันจะเหมือนกับไม่ได้พูดไม่ได้แก้ไม่ได้ทำนั่นเองครับ ฉะนั้นไพ่ออราเคิลแนะนำชาวราศีเมถุนท่านว่า เทมเปอรีนาครับการทำในสิ่งที่ดีๆการทำในสิ่งที่มั่นคงมั่นใจเอาไว้ในตัวของตัวเองครับ จงเชื่อมั่นในความรู้สึกจงเชื่อมั่นในความรักจงเชื่อมั่นในรักแท้สิ่งดีที่คุณให้ใครสักคนหนึ่งไปเพราะมากกว่าความรัก ก็ชีวิตของคุณแล้วครับ ขอบคุณชาวราศีเมถุนทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ